ผมจะมาเหลาต่อ
Thank you เอ็ม วี พี Thank you so much. Thank you ขอบคุณค่ะ
นี่มาส่องมาส่องมาส่อง ยิ่งกว่าเรื่องที่เขาไว้ที่ตลาด ทุกคน รู้ไหม เขา ว่าผมเรื่องอะไรอีก
เอ
อ่ะ เขา
담비 담비 ขอบคุณค่ะ Thank you.
มันมีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
담비 ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าเขาบอกว่าเขาไม่กินพวกไข่ปลาหมึก แต่คุณรู้ไหมว่าผมหลอกให้เขากินไป เขาบอกว่าเขาไม่ชอบจริงๆอย่าให้มาได้เห็นอย่าให้มาได้ลองชิม
담비
แต่ผมหลอกให้เขากินเข้าไป
I love you, Dambi. Thank you so much. Thank you. I love you too. 우리 코쿤카 담비 thank you. 엠브이피 thank you so much. Thank you 코쿤카. 담비 에이에이에이 오디 해피니스 아티스트 니타스 맥스 자자 주라시코 피보보 스프릿 칠 페퍼민트 낙낙 질질 펩시 예파. Everyone thank you so much. Thank you 피씨디 thank you so much. Thank you 코쿤카.
และเขาก็บอก และเขากินจนหมด
และโคเก่งจุง
และพอเขากินหมด
และพอพองคุง
เขาบอกว่าโคตร
เขาบอกว่าเขาอร่อย
อร่อย นั่นคือไข่ปลาหมึกที่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบกินและเกลียดมาก
มัง
และพอผมบอก
และพอผมบอก
ว่าคุณกำลัง
Why why many people why ตลกตลก
ไม่ซองแบบ so cute
You
อืม
you you so cute now ไม่เข้าใจ
Yes อืมแบบซองน่ารักน่ารักและและเขาก็บอก
และเขาก็บอก
ว่าโคตรอร่อย
แล้วเขาก็ได้
และพอผมบอก
และพอผมบอก
ว่านั่นคือไข่ปลาหมึก
วันนั้นเข็มพาพาพายนุ
คิดกันดูดิว่าเป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นยังไงอ่ะ
이 거 R U
ยา อืม
You no don't pet you not pet
ไม่เผ็ด
my pet
Yeah You remember?
I don't I don't know. <laughs> You you why question? You why first first talk question? You know you know you remember <laughs> you know.
When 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 I say you remember, you wait Charlie around three five second, okay?
Mm.
You remember?
Mm.
Mm. You tell Charlie you don't you don't eat baby. Yes, and
Yes, I remember.
you eat a lot, you eat too much, and you say Charlie good good อร่อยอร่อย and Charlie tell you yeah baby you mm.
ทุกคนทุกคนเข้าใจเข้าใจ you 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 talk please. ทุกคน I don't baby uh, his uh, he, uh <clears throat> it, it's it's baby uh or or I'm baby I'm not eating baby baby I I
And อร่อย
yes I don't know
อืม
but but I know eating
อืมบอกผมว่ากินไม่ได้นะอ้วก
but I don't know eating oh อร่อย
อืมแล้วกูเนี่ยโดนด่าอื ม
Egg egg okay egg egg อร่อย but but fishy I'm only fishy fishy baby Charlie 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 I talk I'm only fishy baby I I I don't eating I don't eat
มับค่อยอ่าด่ากูสิด่ากูสิด่ากูเลยด่ากูเลยมีใครด่าบ้างอย่าลืมส่งแม็กแสดมาด่าทั้งวันทั้งคืนนะอ่า
I don't know Charlie
โอ้ if ไอ้ไอ้ฉันกินนะฉันอ้วกเลยไข่ไข่ปลาหมึกไข่ตัวพวกนี้ฉันกินไม่ได้เพราะถ้าฉันกินแล้วมันอ้วกผมก็ยื่นให้กินผมก็ยื่นให้กินผมก็ยื่นให้กินเอออร่อยไหมอืมอร่อยผมก็ตักให้กินผมก็ตักให้กินตักให้กินพอกินเสร็จหมดปุ๊บผมบอกว่าเนี่ย baby ปลาหมึกโอ้โหเท่านั้นแหละ
อร่อย อืม
นรกแตกเลย
เผ็ด
อืม
อร่อย
เจอตอนวีนกลางตลาดก่อนเถอะผมจะบอกให้ you number one
Enemy number one
เออเผ็ด
เออเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดคนเรียกเซเผ็ด
매워
ไม่หวั่น
매워
Yeah, I hurt my head.
매워
Oh, I hurt, I hurt,
매워 เผ็ดมากมาก
I hurt, I hurt my head. Oh, oh,
Why hurt? Why hurt?
oh, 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 oh.
매워 매워
โอ้ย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 
Why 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 You want you want sleep?
No.
I want sleep together.
อืมอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเลยอืม
เผ็ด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 มาก
เฮ้ย คุณดูแก้มผมเนี่ย
펜마
กอดคอเป็นเพื่อนชายเลย